ผมจะเล่าประสบการณ์สดๆร้อนๆให้ฟังนะฮะ ชวนป้าขับรถออกไป ปั๊มน้ำมันไปเซเว่นขับรถออกมาเด็กแว้นลืมเลย แล้วคือแบบเขาขับแบบปาดหน้าตลอดคือเราก็แบบคานไปกลับรถคือไม่กล้าไม่กล้าขึ้นเซเว่นที่ฮะเอ้ยอาจารย์สวัสดีครับผมอันนี้เป็นอาจารย์ผมที่โรงเรียนนะฮะชื่อว่าอาจารย์ สวัสดีครับ <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไม่กล้าเข้าเซเว่นที่มันเป็น ไม่ใช่เซเว่นในปั๊มน้ำมันอ่ะคืออย่างน้อยถ้าเราเข้าไปก็มีคนช่วยได้ในปั๊มน้ำมันเนี่ยคือเวลาโดนเด็กแว้นตื้บอะ คือแลกแลกแลกกับเด็กแว้นนี่แบบไม่ไม่ไหวไม่รู้จะสู้ทำไมแต่คือขากลับ ซื้อข้าวซื้ออะไรเสร็จเนี่ยขับกลับมา ปรากฏว่าเด็กแว้นเจอตำรวจไล่ยิงไม่ใช่ไม่ใช่ ยิงเนี่ยไม่ใช่ตำรวจยิงนะเด็กแว้นยิงตำรวจ เพราะผมไม่เข้าใจว่าพวกเขาต้องการอะไรและทำอะไรจริงๆเขาเรียกว่าก้อยวะก้อย น่ารักมาก เออ แจกของรางวัลฮะ
ที่ที่ฟังมายังไม่รู้เลยว่าปั๊มประทับใจตรงไหน
ผมประทับใจก้อยพี่
จริงเหรอ
คือเป็นผู้หญิงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีใครมีใครฟังออกว่าปั๊มเขาประทับใจงานเมื่อคืนตรงไหนในเขาเล่า
ก็เล่าให้ฟังไงเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนอ่ะผมเจออะไรบ้าง
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า งานนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเล่าสิ
อะไรอะไรฮะอะไรฮะ อะไรครับอะไรครับ อะไรฮะอะไรฮะ ครับครับครับ
เอาโอเค
อะไรฮะอะไรครับ
ชอบแก
อะไรครับอะไรครับผม
โอเคเอ๊ะปั๊มเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
โอ้โหพี่ ถามมามินิคอนมีเป็นสิบรอบถามแบบนี้ทุกครั้ง
สิบเจ็ดมีนาเหรอคะทีนี้เรามีแฟนคลับสองคนที่อยู่ในนี้ค่ะที่เกิดวันเดียวกับปั๊มนะคะรู้สึกมีค่ะพี่ว่าวันนี้เป็นวันโลกาวินาศแล้วก็ยังมีอยู่ไหม
มีเหรอ โอ้โหพี่พูดจะเสียเลยนะ
ไม่ใช่เสียแต่ยังโลกไม่แตกลูกเพราะอีก สี่พันห้าร้อย ล้านปีโลกถึงแตกนะคะที่เขาบอกว่าปีหน้าโลกจะแตกไม่แตกนะคะขอบอก
พี่รู้ได้ไง
รู้สิฉันเป็นดาราศาสตร์ อ่ะขอเชิญคุณก้อยมังคุดค่ะที่เกิดวันที่สิบเจ็ดมีนา
อ๋อ คนนี้เขาก็แฟนพันธุ์แท้เหมือนกันนะ
อ่าแล้วก็มีอีกมีอีกคนหนึ่งน้องออฟน้องออฟ
ขอบคุณ ผมผมผมเพิ่งรู้
น้องออฟอยู่ไหนคะ
ปกติผมนึกว่าใกล้ใกล้ใกล้ๆกันแต่ไม่รู้ว่า ขึ้นขึ้นเลย
น้องออฟอยู่ไหนลูก
เอ เอ เอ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  อ๋อน้องคนนี้นี่เอง ผมเจอในทวิตบ่อยๆขอบคุณมากครับ
อ่าสองคนนี้ก็เกิดวันเดียวกับปั๊มมาถ่ายรูปคู่กันเลย
มีอีกเหรอ มีอีกเหรอ อ๋อเป็นพี่ สวัสดีครับ ผมจะถามว่าพี่กับแม่ผมใครแก่กว่ากัน แม่แม่ผมแม่ผม
อ่ะค่ะ ทำยังไงคะถึงจะมามาเป็นแฟนคลับน้องปั๊มไหนบอกนิดนึง
ทำยังไงอะฮะ
ใช่หลวมตัวหรือว่าหน้ามืดตามัวหรือว่า
โอ้โห ง่ายมากครับผม เสียตังค์ฮะ
โอเคนะคะบอกความรู้สึกนิดนึง จริงอะมั้งมารู้ว่าตอนหลัง
แค่นี้เลยเหรอฮะ โอ้โห โอ้โหเหมือนผมนี่ยากอะพี่หาคนเข้ายากมาก ฮะ เป็นที่รักที่ชังของเพื่อนๆอ่าพูดพูดพูด พูดพูดไม่รู้อะเขาบอกว่ารักของฟรีๆไม่ได้ให้พูด เป็นปั๊มบอกสวัสดีแล้วปั๊มเดินลงไปนั่งเลย
บอกบอกได้คำเดียวว่ารักน้องปั๊ม
สาธุ โอนะโม โมเมียวคือ
ฮัลโหล เอ่อ คนหน้าตาดีเหมือนกันก็ต้องชอบ
ขอบคุณมากครับขอขอวันนี้คนที่ขอเชิญสองคนนี้ไปที่ร้านร้านร้านนะเรามีส่วนลดพิเศษให้จากน้องปั๊มเองนะฮะ ปกติแฟนคลับลด สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะก็
โอเค
สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับผม
โอเค วันนี้ก็มีรางวัลให้อีกวันนี้เอารางวัลมาเยอะมากนะคะใครมี
ฮะ
ticket ของคอนเสิร์ตทั้งเก้าครั้งมาด่วนเลย
มีเหรอ น่ารักที่สุด
มีค่ะ เอามาโชว์เลยค่ะมาโชว์มีรางวัลนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอขอเช็คก่อนครบเก้าครั้งหรือเปล่า อ่ะ
โอ้ได้
อ่ะ โชว์ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งอ่ะครั้งที่หนึ่งไปไหน
พี่จะเห็นได้นะว่าแต่ละรูปเนี่ย
เอ
เหม็นขึ้นทั้งนั้น
ครั้งที่เห็นโปรดสังเกตไหมคะอันนี้อืดอืดอืด ยังอืดอยู่ อันนี้ก็อืด อันนี้นิดหนึ่งแฟบจิ้งหนึ่งจิ้งหนึ่ง อันนี้แฟ หน่อยหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะคะรู้สึกตอนนี้ ครั้งที่ครั้งที่เท่าไหร่คะอันนี้ ครั้งที่ห้ารู้สึกน้องปั๊มจะลดลงไปแค่สี่โลครึ่งนะคะ
เฮ้ย
และอันนี้นะคะอันนี้จากจากลงไปสี่โลครึ่งนะคะขึ้นมาอีกสองโลก็เลยแค่แค่ไปสองโลครึ่งที่จำได้
เก่งจังเรื่องประจานลูกตัวเอง เขารู้กันหมดแล้วพี่ไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
เอา อันนี้นะคะกำลัง
เขาก็มากันทุกครั้ง
อะค่ะอันนี้กำลังอืด เพราะว่า
เห็นอื่นๆไม่ใช่ลูกสาวกูมาอย่ามาล้อเลย
อ้วนขึ้นมา อ้วนขึ้นมาอ้วนขึ้นมา ค่ะอันนี้นะคะ ครั้งนี้รู้สึกจะเป็น มัสลูมตอนนั้นนะคะเขาเขายุบไปประมาณหกโลกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาลดได้หกโลนะคะ
พี่อ้อยละเอียดกับแม่ผมอีกแม่ผมยังไม่รู้เลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าทำคอร์สลดน้ำหนักให้เขาถ้าเขาคือถ้าเขาเพิ่มขึ้นเขาต้องจ่ายเงินคืนพี่พี่ก็เลยเรียกเขาเป็นคุณคุณชายลงเกลือกลัวจ่ายเงินคืนนะคะอันนี้
ว่าครั้งหนึ่งผมลงกี่โล ไม่เข้าใจอ่ะ
ลงไปหกโลนะคะ อันนี้ค่ะณปัจจุบันนะคะเหมือนตัวเขาไหมเหมือนเนาะเหมือนนะณปัจจุบันณปัจจุบันลงไปประมาณเก้าโลกว่ากับสิบโลนะคะถ้าหลังจากนี้เราจะเก็บภาพวันนี้ไว้
ไม่เหมือน ไม่ไม่ มันมันขึ้นมาแล้ว
ถ้าขึ้นมาอีกก็เสียตังค์นะลูกก็คืออย่างนี้นะคะถ้าหลังจากวันนี้ไปเราจะเก็บภาพวันนี้นะคะแล้วถ้าน้ำหนักคราวหน้าพี่จะเอาที่ชั่งน้ำหนักมานะคะก็จะเก็บเงินน้องปั๊มนะคะอ่า
นี่คือผมอ้วนแล้วผมต้องเสียเงินอีกใช่ไหม
จ้าเพราะว่า
ปกติผมก็เสียเงินค่าข้าวเองนะพี่
ทำน้ำหนักลดก็เสียตังค์นะคะน้ำหนักขึ้นก็เสียตังค์โอเคได้กี่คนคะที่เก็บได้
พี่อ้อยไล่ทีละคนแล้วพี่อ้อยพูดงี้ทุกคนถึงวันพรุ่งนี้เช้าแน่
อ่ะขึ้นไปรับทีละคนเลยค่ะขึ้นไปรับ
เขาบอกว่าขึ้นไม่ไหวเจ็บข้อเจ็บเข่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กี่คะกี่คะ เก้า
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาหมอเก้า
ขอบคุณเจ้า
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป โอเคค่ะ
มันไม่ใช่ว่าลอยกระทงพี่
โอเคพอแล้ว อ่ะถ่ายรูปเป็นพยานนะคะถ้าคราวหน้าน้ำหนักขึ้นเสียตังค์
จบไปแล้วหนึ่งเพลง อย่าเล่นหาย เยอะ อ๋อ นี่คือรอวันนี้เลย ชายารอวันนี้เลย
นะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ อีกอันนึงก็คือว่าเรามีตัวแทนนะคะ
ยังไม่หมดเหรอ
ตัวแทนปั๊ม Family Club อยู่ที่ภาคตะวันออกค่ะ คุณชุ่มนะคะ คอยรายงานสดคอยที่จะกดสถานีให้นะคะ เดี๋ยวทำให้ลืม น้องชุ่มอยู่ไหน
ทำไมพี่เขาทำหน้าเหมือนจะร้องไห้อะ
เขาบอกว่าเขาอายแค่เห็นปั๊มเขาก็มีความสุขแล้วเขาไม่เคย
พี่ออกมาเถอะผมอยากร้องเพลงแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับจ๋า
นะคะ แล้วก็ เอ่อใครที่มีอีกสามท่านค่ะวิ่งขึ้นมาก่อนนะคะ เหลืออีกสามรางวัลนะคะ
ผมขอผมขออันนึงให้อาจารย์ผมได้ไหม
อ่ะอย่างนั้นอาจารย์ต้องบอกความรู้สึกนิดนึงว่ามีลูกศิษย์เป็นศิลปินนี่วุ่นวายมากไหมคะ
วุ่นวายมากครับ
ต้องต้องขอชื่นชมนะครับบอกได้เลยว่าน้องปั๊มเนี่ยถึงแม้ว่างานเขาเยอะนะครับแต่เขาเกาะติดเรื่องของการเรียน แล้วก็ปั๊มเป็นคนน่ารักมากคือเขาเขาเขาจับคอนเซ็ปต์ได้ดีนะครับเวลาเขาทำข้อสอบนี่เขาเขียนแบบว่าลอง top เลยครับ ฝีมือดีนะครับวันนี้ดีใจมากเลยครับว่ามาเห็นแฟนคลับรักน้องปั๊มขนาดนี้นะครับก็ คิดว่าน้องปั๊มต้องประสบความสำเร็จแน่นอนเลยครับก็ชื่นชมครับยินดีด้วยครับ
ค่ะ แต่อาจารย์ต้องบวชแบบแกหน่อยนะคะ ค่ะ
เออ
ค่ะ มีอีกสองรางวัลสำหรับคนที่เร็วที่สุดนะคะ
คลิปคลิปนี้อย่าลงนะเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ว่าผมทำแบบนี้
แต่มีอาจารย์แกไม่ยอมบอกอ่ะเดี๋ยวพี่บอกให้เวลาสอบปุ๊บคอจะยาวขึ้นเชยเนอะ อ่ะ
พี่อ้อย
อีกสองคนนะคะอีกสองคนที่มารับรางวัล
มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดธรรมชาติขนาดนั้น
ถ้าใครมี ticket แปดครั้งมาเลยสองท่านวิ่งมาก่อนได้ก่อน ไม่ได้เอามาอดค่ะแปด ใครคะค่ะ ลูก
อันนี้ครับผม ขอบคุณมากครับจะทำตาปิ๊งปิ๊งอะไรล่ะ
แต่จริงๆ
ผมให้ครับสาธุ โอเค
นั่นก็ ขอต้อนรับป้าหน่องนะคะ
ขอต้อนรับ
ป้าหน่องขอต้อนรับป้าหน่องเจ้า
อ๋อ
ป้าหน่องนะคะ เป็นแฟนคลับที่น่ารักมาก อุตส่าห์มาจากมหาลัยมหาลัยเกษตรค่ะเพิ่งมาถึงเราต้อนรับป้าหน่องนิดนึง เชิญขึ้นค่ะ อุตส่าห์มาโทรถามพี่อ้อย น้องร้องไปกี่เพลงแล้ว จะทันไหมเนี่ย <laughs> นะคะ ต่อเลยค่ะ